มูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บ้านเลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลน้ำใส อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและบำรุงขวัญกำลังใจ โดยมีนายชัชวาลเบญจสิริวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีมอบให้แก่ครอบครัวนางน้อมจิตปัสสาไสและนายจำลองวงอีโคตซึ่งอยู่อาศัยณบ้านเลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลน้ำใส อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด ประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ส่งผลให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายทั้งหลัง บ้านหลังดังกล่าวมีผู้อาศัย สาม คน ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด สาเหตุคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร และบ้านของนายจำลองวงอีโคตได้รับความเสียหายบางส่วน ทั้งนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด อาทิ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และผู้นำท้องที่ท้องถิ่นได้มอบเงินและสิ่งของที่จำเป็นเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน